การเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีนะคะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเศรษฐกิจค่ะก่อให้เกิดการรวมตัวกันระหว่างประเทศสมาชิกนะคะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งอาชีพหนึ่งค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในการเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะคือวิชาชีพบัญชีด้วยกันค่ะ การเตรียมความพร้อมทางด้านบัญชีนั้นนะคะเราก็จะมีการเตรียมความพร้อมในแง่ของการนำมาตรฐานการรายงานทางการเงินระหว่างประเทศมาใช้ในครั้งนี้นะคะ นักบัญชีจะต้องตระหนักถึงความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะจะต้องเป็นคนที่รู้ลึกรู้จริงค่ะแล้วก็จะต้องเป็นคนเก่งค่ะเก่งในที่นี้คือจะต้องเก่งทางด้านภาษีเก่งภาษาเก่งทางด้านเทคโนโลยีค่ะเก่งบริหารเก่งวิเคราะห์นะคะเพื่อที่จะเป็นนักบริหารทางด้านบัญชีการเงินอย่างมืออาชีพค่ะในการรองรับ การเปลี่ยนแปลงของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครั้งนี้ค่ะ